บทที่51ใช้หนี้เต่า อย่าไปอยากได้สิ่งที่ไม่ใช่ของเรา ท่านพระครูพูดขึ้นด้วยรู้ว่านายหล่อกำลังคิดอะไรอยู่ แล้วทำไมหลวงพ่อไม่ให้เจ้าของเข้าไปเสียให้รู้แล้วรู้รอดล่ะครับ เก็บของคนอื่นไว้ผมก็ว่าไม่ค่อยดีนักเกิดมันสูญหายไปหลวงพ่อจะเดือดร้อนเปล่าๆให้เจ้าของเข้าไปเถิดครับ เขาเสนอแนะ ยังไม่ถึงเวลาต้องรอให้ถึงเวลาเสียก่อนจึงค่อยให้ คำตอบของท่านพระครูทำให้นายหล่อคิดไปถึงเด็กชายคู่แฝด ที่ชาวบ้านร้านถิ่นเอาไปลือว่าเป็นลูกของท่านที่เกิดจากแม่ชี แม้เขาไม่เชื่อเพราะคุ้นเคยใกล้ชิดกับท่านมานาน หากก็อยากรู้ว่าท่านจะเก็บของสองสิ่งนี้ไว้ให้เด็กสองคนนั่นหรือไม่ ยังไม่ทันถามท่านก็ชิงตอบว่า เจ้าแดงกับเจ้าขาวก็ไม่ใช่เจ้าของข้าไม่ให้มันหรอกเจ้าสองคนนี่มันคงจะเป็นคู่เวรคู่กรรมของข้า เพราะตั้งแต่ข้าเก็บมันมาเลี้ยงก็ถูกนินทาว่าร้ายมาโดยตลอด หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดยังเชื่อว่าเด็กสองคนนี่เป็นลูกข้า ท่านพูดด้วยเสียงปกติไม่รู้สึกโกรธครึ่งแค้นเคืองแต่ประการใด เขาว่าปากคนมันยาวกว่าปากกานะครับหลวงพ่อ แต่พูดก็พูดเถอะขนาดผมรู้จักมักคุ้นกับหลวงพ่อมานานบางครั้งก็ยังใจไขว้เขว เวลามีคนพูดถึงหลวงพ่อในแง่ลบ ผมถึงเข้าใจคนอื่นๆที่เขาไม่รู้จักหลวงพ่อดีเท่าผม เลยเชื่อว่าหลวงพ่อเป็นอย่างนั้นจริงนี่แหละที่ท่านสุนทรภู่สอนไว้ว่า เสาศิลา8 ศอกตอกเป็นหลักถูกคนผลักบ่อยเข้าเสายังไหว หลวงพ่ออย่าไปโกรธเจ้าคณะจังหวัดเลยนะครับ ข้าจะไปโกรธท่านทำไมในเมื่อท่านก็เปรียบเหมือนครูบาอาจารย์ของข้า ถึงคนที่ใส่ร้ายป้ายสีข้าข้าก็ไม่โกรธเพราะมันเป็นธรรมดาโลก พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ว่า คนที่พูดมากก็ถูกนินทาคนพูดแต่พอดีก็ถูกนินทา คนพูดน้อยก็ถูกนินทา คนไม่พูดเลยก็ยังถูกนินทา เพราะฉะนั้นคนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก เมื่อเป็นเช่นนี้เราจะไปโกรธคนที่นินทาเราทำไม เสียเวลาทำมาหากินเปล่าๆจริงไหม จริงครับเพราะเขาไม่ได้มาหาให้เรากินเขานินทาเราเราก็กินข้าวบ้านเราเขาก็กินข้าวบ้านเขา ไม่เห็นว่าใครจะมาหาให้ใครกิน แล้วก็ไม่รู้จะนินทากันไปทำไม โลกมนุษย์นี่มันยุ่งจังนะครับหลวงพ่อ มีแต่นินทาว่าร้ายอิจฉาริษยากันไม่พัก เพราะเหตุนี้แหละข้าถึงไม่ปรารถนาจะเกิดเป็นมนุษย์อีก ข้าตั้งใจแล้วว่าจะชดใช้กรรมในโลกมนุษย์ให้หมดหมดไปเสีย ชาติหน้าข้าจะไม่มาเกิดอีกแล้ว พอกันทีโลกมนุษย์ที่สุดจะน่าเบื่อ แล้วหลวงพ่อจะไปเกิดโลกไหนอีกล่ะครับ ถามทำไม ก็ผมอยากรู้นะครับ อยากรู้ไปทำไม ผมจะได้ติดสอยห้อยตามไปปรนนิบัติวัดถากนะครับ แล้วแม่ประยงเขาจะยอมอนุญาตหรือ ท่านเริ่มยั่ว ผมก็พาแม่ประยงไปด้วย ถ้าลำบากนักก็อย่าไปเลยเพราะถ้าเองพาแม่ประยงไปด้วยก็ต้องพาแม่ยายพ่อตาพี่น้องลูกหลานกระโตงนงเนงไปหมด อย่าไปเลยนะข้าขอร้อง ถ้าเช่นนั้นผมก็ขอเอาตัวรอดแต่ผู้เดียวคือผมจะไปคนเดียวไม่หอบสัมภาระไปด้วย ถ้าแบบนี้หลวงพ่ออนุญาตใช่ไหมครับ ข้าขอคิดดูก่อน งั้นหลวงพ่อช่วยตอบคำถามผมหน่อย คือผมอยากรู้ว่าใครเป็นเจ้าของสมเด็จพระสององค์กับลูกประคำเก้าสีที่อยู่ในย่ามใบนี้ สามีแม่ประยงวกกลับมาพูดเรื่องเดิม บอกไม่ได้เพราะยังไม่ถึงเวลา แต่ที่บอกได้คือรับรองว่าไม่ใช่เองแล้วก็ไม่ใช่เจ้าขาวกับเจ้าแดงด้วย ขณะนั้นฝนเริ่มลงเม็ดปรอยๆ สักครู่ก็ตกหนักจนมองแทบไม่เห็นทาง ที่ปัดน้ำฝนหน้ากระจกต้องทำงานอย่างหนัก นายหล่อเปิดไฟหน้ารถพร้อมกับชะลอความเร็วลง ฝนตกถนนลื่นอย่างนี้ไม่ควรขับเร็ว มิฉะนั้นประวัติศาสตร์อาจซ้ำรอย เพราะเขายังจำเหตุการณ์เมื่อ20 กว่าปีก่อนที่พาหลวงพี่ที่เคารพไปตกระกำลำบากด้วยกัน ท่านต้องนอนหนาวเหน็บอยู่ในก้นเหวลึกตลอดคืนอันยาวนาน ส่วนตัวเขาก็สลบสลายอยู่ริมทาง เดชะบุญที่ไม่ตกลงไปในเหว ถ้าตกก็เห็นจะต้องมอดม้วยมรณาชีวาวายแวบเป็นประแปบปิ้งตามสำนวนที่ไม่สงวนลิขสิทธิ์ของท่านสมภารวัดป่ามะม่วง ที่รอดชีวิตเป็นผู้เป็นคนมีอาการครบ32ดังเดิมก็ต้องยกความดีให้หลวงพี่ ซึ่งบัดนี้กลายมาเป็นหลวงพ่อ เหตุว่าท่านอบรมจิตบำเพ็ญฌานมานานช้าจึงได้รอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ มิหนำซ้ำบารมีของท่านยังคุ้มครองตัวเขาให้รอดปลอดภัยอีกด้วย ฝนตกหนักอยู่สัก20 นาทีก็ซาเม็ดลงท่านพระครูถามขึ้นว่า กี่โมงแล้ว อีก5 นาที5 โมงเย็นครับ คนขับตอบหลังจากเหลือบดูนาฬิกาข้อมือแล้ว งั้นก็เร่งเครื่องหน่อยจะได้ถึงเร็วๆสมภารวัดป่ามะม่วงบอก เหลือเวลาอีก5 นาทีท่านก็จะได้ชดใช้กรรมอีกวาระหนึ่ง นายหล่อเร่งเครื่องตามคำสั่ง ดีมากเอาละข้าจะบอกอะไรเองสักอย่าง ท่านพูดเสียงค่อนข้างดังเพื่อแข่งกับเสียงเครื่องยนต์ สำคัญหรือเปล่าครับเรื่องที่หลวงพ่อจะบอกถ้าสำคัญก็บอกได้เลยแต่ถ้าไม่สำคัญหลวงพ่อเก็บไว้บอกตอนถึงวัดแล้วก็ได้ บอกตอนนี้ผมกลัวจะไม่มีสมาธิขับรถ สามีแม่ประยงว่า จะว่าสำคัญก็ใช่หรือถ้าจะว่าไม่สำคัญก็ใช่อีกเหมือนกัน แต่จะสำคัญหรือไม่สำคัญข้าก็ต้องบอกเองเดี๋ยวนี้แหละ ตั้งใจฟังให้ดี ถ้าจะเสียสมาธิในการขับรถก็ให้มันเสียไปข้าไม่ว่าหรอก นายหล่อฟังดูรู้สึกทำแม่งทำแม่งจึงพูดขึ้นว่า หลวงพ่อพูดอะไรผมไม่เข้าใจเลย ทำไมวันนี้หลวงพ่อพูดแปลกๆผมสังเกตตั้งแต่ตอนขามาแล้ว เกิดอะไรขึ้นหรือครับ เดี๋ยวเองก็รู้ว่าเกิดอะไรแต่ก่อนอื่นเองต้องรับปากกับข้าก่อนว่าเองจะช่วยดูแลย่ามสีเขียวใบนี้ไว้อย่างดีที่สุดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น รับปากได้ไหม ได้สิครับผมรู้ว่าหลวงพ่อหวงและห่วงของของคนอื่นต้องการเก็บรักษาไว้ให้คนอื่น เอาเถอะผมไม่อิจฉาเขาหรอกเพราะหลวงพ่อบอกว่าเขาเป็นเจ้าของ ผมรับปากว่าจะเก็บไว้ให้เจ้าของทั้งที่ยังไม่รู้ว่าคนคนนั้นเป็นใคร หลวงพ่อวางใจเถอะครับคนอย่างในหล่อที่มีพ่อชื่อในเหลาไม่เอาของของคนอื่นแน่นอน คนเป็นศิษย์รับปากรับคำหากก็พร่ำพูดยืดยาวเกินความจำเป็น ขณะนั้นเวลา 17 นาฬิกาตรง จักรยานคันหนึ่งพุ่งออกมาจากข้างทางเหมือนไม่รู้ว่ามีรถยนต์วิ่งมาด้วยความเร็ว ในหล่อตกใจหักขวาหวังหลบจักรยานลืมคิดไปว่าหากมีรถสวนมาเขากับท่านพระครูเห็นจะต้องมอดม้วยมรณา แต่ถึงไม่มีรถสวนมารถของเขาก็เสียหลักพุ่งชนต้นมะขามเทศข้างทาง รถพลิกคว่ำ3 ตลบแล้วไปเกยอยู่บนกิ่งมะขามเทศ เขารีบคว้าย่ามมาคล้องคอไว้ก่อนที่สัมปชัญญะจะดับวูบลง ท่านพระครูซึ่งนั่งอยู่ทางซ้ายคู่กับนายหล่อรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากก็ไม่รู้ว่าจะเกิดในลักษณะใด รู้แต่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำเวลา 17 นาฬิกาตรง จึงได้แต่นั่งเตรียมตัวเตรียมใจรับผลของกรรมที่กระทำไว้ตอนเรียนมัธยม3กระจกหน้ารถแตกท่านกระเด็นไปปะทะกับกิ่งมะขามเทศถูกหนามแทงตามเนื้อตัวเลือดไหลซิบซิบ จากนั้นก็กระดอนลงมานอนสลบสลายอยู่ริมถนน แล้วก็เหมือนมีกรรมบันดาลให้ผู้ที่ขับรถผ่านไปมามองไม่เห็นรถกระบะที่เกยกิ่งมะขามเทศอยู่ในสภาพที่บุบปิบปู้บี้ มีชายคนหนึ่งสลบอยู่หลังพวงมาลัยสมณะรูปหนึ่งสลบสลายอยู่ริมถนน เมื่อสติสัมปชัญญะดับวูบลงท่านพระครูก็ได้พบโลกใหม่ที่ไร้ผู้คนมีแต่ความเวิ้งว้างว่างเปล่าอยู่รายรอบ ประเดี๋ยวหนึ่งเต่าเล็กๆ7 ตัวก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า พวกมันพากันหัวเราะเยาะหยันท่าน สมน้ำหน้าต้องทรมานเสียให้เข็ดคราวหน้าคราวหลังจะได้ไม่สร้างกรรมทำเวรกับใครอีก หัวเราะเยาะแล้วยังพูดจาเย้ยหยันเสียอีก เข็ดแล้วจ้าอาตมาไม่คิดก่อกรรมทำเข็ญกับใครอีกแล้วตั้งแต่บวชมานี่ยังไม่เคยสร้างกรรมสักอย่างเดียว มีแต่ใช้กรรม นี่อาตมาใช้กรรมพวกท่านแล้วนะ หมดหนี้หมดสินกันเสียที ท่านพูดกับเต่า7 ตัว ยังยังจะหมดง่ายๆได้ยังไงต้องใช้อีก ใช้เมื่อไรอีกล่ะ ขอใช้ตอนนี้เลยไม่ได้หรือ อาตมาอยากหมดเวรหมดกรรมเร็วๆท่านต่อรอง จะรีบหมดเร็วๆไปทำไมล่ะท่าน ใจเย็นๆยังไงยังไงก็ได้ชดใช้อีกแน่ แต่เมื่อไรนั้นก็รอดูกันต่อไป พวกท่านน่ะใจร้ายทำไมต้องแกล้งอาตมาด้วย แกล้งยังไง ก็แกล้งให้รอน่ะสิน่าจะให้ใช้ใช้เสียจะได้หมดตอนนี้เลย ใช้หมดเสียแล้วมันก็ไม่สนุกนะสิมันจะไม่สาสมกับที่ท่านทำไว้กับพวกเรา อาตมาก็ไม่ได้ทำอะไรมากแค่ต้มประเดี๋ยวเดียวพวกท่านก็สามัคคีกันดิ้นจนหม้อแตกแล้วก็พากันหนีไปได้ งั้นพวกเราจะต้มท่านบ้างเอาไหมต้มแค่ประเดี๋ยวเดียว เจ้ากรรมนายเวรย้อนได้เจ็บปวดนัก อย่าเลยอาตมาตัวโตกว่าพวกท่านคงหาหม้อลำบาก แล้วนี่ลูกศิษย์อาตมาจะตายไหมคนที่นั่งงอก่องอขิงอยู่ในรถนั่นน่ะ พวกท่านไม่น่าทำเขาเลย ท่านต่อว่าต่อขาน ก็เขาเป็นสหกรรมิกของท่านไม่ใช่หรือก็ต้องรับกรรมร่วมกันน่ะสิแต่เขาจะไม่ถึงกับตายหรอกอย่าห่วงไปเลย พวกท่านไม่น่าใจร้ายอาตมาไม่ได้ทำให้ท่านตายแต่ทำไมมาลงโทษกันสาหัสสากรรจ์อย่างนี้ ยังจะมาพูดอีกก็เพราะไม่ตายในทันทีน่ะสิ ถึงมีแรงอาฆาตพยาบาทท่านท่านรู้ไหมปกติเต่าน่ะเป็นสัตว์อายุยืนเป็นร้อยปีแต่ท่านทำให้พวกเราอายุสั้น ท่านต้มพวกเราถึงแม้พวกเราจะไม่ตายแต่ก็บอบช้ำเรียกว่าช้ำในและตายอย่างทรมานในอีก20 ปีหลังจากนั้น พวกเราจึงได้อาฆาตแค้นและคอยหาโอกาสเล่นงานท่าน อ้อนี่พวกท่านตายแล้วหรอกหรือถ้าเช่นนั้นอาตมาก็ขอโทษและเสียใจที่ทำให้พวกท่านต้องตายอย่างทรมาน ตอนนั้นอาตมายังเด็กไม่ทันคิดหน้าคิดหลังให้ดีเสียก่อน คิดแต่ว่าจะได้เงินมาโดยวิธีใด อาตมาเสียใจจริงๆ เอาเถอะพวกท่านจะลงโทษอาตมาสถานใดก็เชิญ อาตมายอมรับโทษทันจะไม่ปฏิเสธทุกข้อหา ดีแล้วงั้นก็ฟังให้ดี เราจะให้ท่านสลบไป1 ชั่วโมงและใน1 ชั่วโมงนี้จะไม่มีใครมาเห็นและมาช่วยจนกว่าท่านจะฟื้นขึ้นมาเองหลังจากนั้นจึงจะมีคนมาพบและจะพาท่านส่งโรงพยาบาลท่านต้องไม่ไปโรงพยาบาลเข้าใจไหม ดีจังเลยอาตมาก็เป็นโรคไม่ถูกกับโรงพยาบาลอยู่แล้ว ถึงพวกท่านจะบังคับให้ไปก็จะไม่ไป แล้วนี่ลูกศิษย์อาตมาจะต้องไปโรงพยาบาลไหม ท่านห้ามเขาด้วยหรือเปล่า ห้ามทำไมล่ะเดี๋ยวเมียเขาก็มาจัดการนำส่งโรงพยาบาลเองแหละ ท่านไม่ต้องห่วงเขาห่วงตัวเองดีกว่า ท่านจะต้องเจ็บแผลไปอีก1 เดือน ระหว่างนี้ห้ามพบปะกับใครให้ใช้เวลาทั้งหมดปฏิบัติธรรมอุทิศส่วนกุศลให้พวกเรา แล้วก็ให้เขียนชีวประวัติของท่านโดยละเอียดเพราะต่อไปข้างหน้าท่านจะมีชื่อเสียงไปทั่วโลกจะมีคนเข้าวัดท่านเป็นแสนแล้วท่านก็จะไม่มีเวลาเขียนเรื่องของตัวเอง ฉะนั้นต้องใช้เวลา1 เดือนนี้เขียนให้เสร็จ เป็นคำสั่งจากเจ้ากรรมนายเวร แล้วเมียของลูกศิษย์จะโกรธอาตมาไหมที่พาผัวเข้ามาเจ็บตัว ไม่โกรธหรอกก็เขาหลงรักท่านไม่ใช่หรือถ้าไม่มาบวชป่านนี้เขาแต่งงานกับท่านไปแล้ว แหม รู้สึกพวกท่านจะรู้เรื่องของอาตมาดีเหลือเกินนะ รู้ดีกว่าตัวอาตมาเองด้วยซ้ำ บางเรื่องอาตมาลืมไปแล้วพวกท่านก็ยังจำได้ แบบนี้น่าให้รางวัล จับต้มอีกสักทีดีไหม ท่านเยา ได้เลยถ้าท่านคิดว่าที่ทำมาแล้วยังรับโทษทันไม่พอ แต่อย่าลืมนะถ้าท่านทำอีกจะต้องบาปเป็น2 เท่าเพราะท่านเป็นพระ นอกจากจะโดนข้อหาปาณาติบาตแล้วยังต้องอาบัติปาจิตตีอีกกระทงหนึ่ง ทีนี้ละก็สนุกแน่ งั้นก็น่าจะลองนะเพราะอาตมาเป็นคนชอบสนุก พวกท่านก็คงชอบสนุกเช่นกันใช่ไหมล่ะ ภิกษุวัยใกล้44แกล้งยั่ว สงสัยชาติที่แล้วท่านคงเกิดเป็นคนยวนนะถึงได้พูดยวนเก่งนัก สงสัยชาติที่แล้วพวกท่านก็คงเกิดเป็นเต่ายวนเหมือนกัน เพราะพูดยวนเก่งไม่แพ้อาตมาเลย คนยวนยวนเต่ายวน พอทีพอทีพวกเราขี้เกียจต่อล้อต่อเถียงกับท่านแล้ว นี่ก็ครบชั่วโมงพอดีท่านยังไม่หมดหนี้หรอกนะไว้วันหลังจะมาทวงอีกบ๊ายบาย ภาพเต่า7ตัวหายวับไปท่านพระครูก็รู้สึกตัวพอดี รถเบนซ์คันหนึ่งมาจอดใกล้ๆที่เกิดเหตุคนขับลงจากรถมาดูผู้ได้รับบาดเจ็บ อ้าวนี่สมภารวัดป่ามะม่วงใช่ไหมทำไมถึงมานอนจำวัดอยู่ตรงนี้ล่ะครับเขาพูดด้วยความตกใจ ท่านพระครูจึงลืมตาขึ้นเถ้าแก่โรงสีบ้านหมี่นั่นเอง โยมไปไหนมาหรือ สมณะอุตส่าห์ทักทายคฤหัสถ์ จะเข้ากรุงเทพหน่อยเห็นรถมาเกยกิ่งมะขามเทศเลยลงมาดูเผื่อเป็นคนที่รู้จัก ท่านไปไหนมาหรือครับแล้วเกิดอะไรขึ้น ก็ถามพลางนั่งลงใกล้ๆท่าน ไปเยี่ยมไข้โยมเข้ามาถนนมันลื่นรถเลยเสียหลัก คนขับเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ท่านพยายามลุกขึ้นยืนแล้วส่งเสียงเรียกลูกศิษย์หล่อเอ้ยเป็นยังไงบ้าง นายหล่อรู้สึกตัวพอลืมตาก็นึกถึงย่าม รีบถามท่านว่าหลวงพ่อครับย่ามล่ะย่าม ความห่วงของทำให้ลืมความเจ็บปวดที่ได้รับ นั่นสิงั้นก็ลงมาช่วยกันหาเร็วๆเข้า ท่านนึกไปถึงพระสมเด็จกับลูกประคำกลัวว่าจะหาย ขณะนั้นรถที่ผ่านไปมาต่างจอดดูเหตุการณ์ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่มีคันใดหยุด ท่านพระครูกับนายหล่อช่วยกันหาย่ามท่าทางมางุมมางาหลาดูเป็นที่ขบขันแก่ผู้พบเห็น คนในรถพากันลงมามุงดู สตรีผู้หนึ่งทนเก็บความสงสัยไว้ไม่ได้จึงถามขึ้นว่า ท่านกำลังหาอะไรอยู่หรือคะ หาย่ามจ้ะโยมย่ามสีเขียวตับเป็ดไม่รู้ว่ากระเด็นไปทางไหนโยมช่วยหาหน่อยสิ นายหล่อรีบเสริมว่า ช่วยท่านหาหน่อยเถอะครับในนั้นมีของสำคัญที่ท่านต้องรักษาไว้ให้เจ้าของเขา ย่ามมีกี่ใบล่ะคะ ท่านพระครูชิงตอบว่าใบเดียวจ้าโยมย่ามของอาตมาส่วนลูกศิษย์ไม่มีย่าม ใช่ใบที่ห้อยคอลูกศิษย์ท่านไหมครับเถ้าแก่โรงสีบ้านหมี่ชี้ไปที่ย่ามซึ่งห้อยคอในหล่ออยู่ อ้าวห้อยคอเองอยู่นั่นไงโธ่ถังเอ้ยหลงหากันตั้งนาน ท่านพระครูพูดอย่างโล่งใจ จากนั้นเถ้าแก่จึงอาสาพาท่านกับลูกศิษย์ไปส่งที่วัดป่ามะม่วง ส่วนรถของนายหล่อต้องทิ้งไว้ก่อนแล้วค่อยให้ช่างมาจัดการเอาไปซ่อมคงต้องเสียเงินอีกตามเคย มีคนไปส่งข่าวแม่ประยงหล่อนรีบเหมารถมารับสามีไปส่งโรงพยาบาลแต่ไม่สามารถพูดให้ท่านพระครูไปโรงพยาบาลได้ เมื่อทุกคนไปกันหมดแล้วท่านจึงขึ้นไปยังกุฏิชั้นบนสั่งให้เด็กชายขาวกับเด็กชายแดงหายามาทา เอาทิงเจอนะครับหลวงพ่อแผลสดต้องใช้ทิงเจอเด็กชายขาวพูด อย่าเลยข้าไม่อยากแสบซ้ำสองแค่น้ำมะขามเทศก็แสบจะแย่อยู่แล้ว ใช้ยาแดงดีกว่า เด็กชายแดงจึงไปหยิบขวดยาแดงจากตู้ยาชั้นล่างมาเปิดฝาออกใช้สำลีชุบยาแดงแล้วทาให้ท่าน เนื่องจากบาดแผลมีหลายแห่งหน้าตาเนื้อตัวท่านจึงแดงเถือกไปด้วยเลือดผสมยาแดง เด็กชายฝาแฝดถึงกับหัวเราะงอกลิ้งงอหงายเมื่อเห็นหลวงพ่อในสภาพเช่นนั้น เอ็งสองคนหัวเราะอะไรกัน หรือว่าหัวเราะเยาะข้า ถามเสียงดุ เปล่าครับเปล่าผมขำขำที่หน้าหลวงพ่อแดงยังกับพระเอกลิเก เด็กชายแดงตอบพลางกลั้นหัวเราะ แล้วไป เหมือนพระเอกก็ค่อยยังชั่วหน่อยถ้าบอกว่าเหมือนตัวโกงแล้วก็พวกเองถูกเฆี่ยนแน่ สมภารวัดป่ามะม่วงอุตส่าห์มีอารมณ์ขันทั้งที่รู้สึกปวดแสบปวดร้อนทั่วสารพาง